อ่าเข้าแล้ว
<sighs> I wanted to fight alone, but it's hard when Steffi doesn't leave my side.
มามา มามา แพ้ตอนไหนคือจบตอนนั้นนะคะทุกคน
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคนะ
ไปตรงนั้น
This is almost as exhilarating as linking with the internet! Almost!
ไปตรงตู้กดอัตโนมัติ ตรงตู้กดอัตโนมัติ
ตรงนี้คนเยอะตื่นตัวไว้
ตอนนี้มีตู้กดอัตโนมัติ ด้วย นะครับทุกคน
ได้ปืนแล้ว
ได้ปืนแล้วเหมือนกัน ปืนบางงานมาก็มันก็ยิงได้ง่ายมาก บางอันนะ ไม่ใช่อันนี้นะ คืออันนี้มันก็ มันก็ยิงง่ายแต่ว่ามันก็ยิงง่ายอยู่แหละ แต่ว่ามันก็สนุกไง เราก็เลยต้องมาอันนี้ต่อ คือเราต้อง ขอเงียบแล้วนะ เพราะว่าอยากเงียบแล้ว ฆ่าได้หนึ่งตัวแล้ว อย่างน้อยก็ยังดีกว่าฆ่าไม่ได้นะทุกคน ทำไมคนนั้นเขาไม่อันนั้นน่ะ ว่าไหม แต่กลัวมากเลยอะตอนนี้ อุ๊ยนั่นไง พี่เราก็เลยเจอตัวแล้วนะคะ คน เดี๋ยวเราต้องยิงช่วยพี่ไหมดีไหมทุกคน ตายแล้วหนึ่ง ตัวแล้วหนึ่ง
Double kill.
สู้เราไม่ได้หรอกนะ คือมันก็เจ็บอยู่แหละตอนนั้นอะ ขอพันแผลแป๊บเราต้องเตรียมตัวตัวเองให้พร้อมนะ ปึ๊บ คือเรายิ่งกลัว อยู่นะทุกคน แล้วเราก็จะแบบ ฆ่าได้แบบบางครั้งอ่ะเราก็จะพัฒนาขึ้นไงบางครั้งอ่ะเราก็เล่นแบบกากไง ตอนนั้นอ่ะตอนนั้นเราสุ่มอ่ะแล้วคลิปเราตอนนั้นใช่ไหมคือแบบ ตายแบบ โอ้ตายสองรอบอ่ะเกิดแล้วก็ตายเลย เราก็เลยจะมาอันนี้นะ โอ้อันตรงนี้ไม่มีของดีเลยอ่ะ เดี๋ยวเราต้องอันนี้ก่อนนะ คือเราจะตามตูดพี่ไป <laughs> ไม่มีของที่เราต้องการนะ ขอขึ้นไปข้างบนแป๊บ ตรงนี้ก็ไม่มี ของที่ต้องการนะทุกคน อืม ตรงนี้ ไม่มี
ฉันกำลังถูกล่า
เฮ้ย เดี๋ยวยิงช่วยนะ อุ้ยยิงไม่โดน
Wipe out.
ตาย ตายหนึ่งแล้วทุกคน ตายหนึ่ง ดีนะที่ฆ่าได้อยู่ อุ้ย เราไปเอาที่พันแผลอันนั้นก่อน อุ้ย
Wipe out.
ได้แล้วสี่ตัวแล้วทุกคน เราฆ่าได้สี่ตัวแล้ว เรามีที่พันแผลสิบสองอันนะ ตอนเนี้ย เดี๋ยวเราต้องมายิงช่วยพี่นิดนึงนะทุกคน ยังไง
Wipe out.
เออขอโทษ คนขอโทษนะ คนจะไม่รัดอีกแน่ โอ้ย เรากำลังจะโดนล่า ปึ๊บ ไอ้ ยิงเลย เอาอะไรวะเนี่ย ทำไมถึงยิงโดนเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะทุกคน อะตายหมดเลยเหรอ โอเค พอแล้วนะทุกคน